สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับ อี พี หกร้อยยี่สิบสี่ ค่ะ ประจำเย็นวันอังคารที่ สี่ เดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันหนึ่งชุดจ้ะ หนึ่งชุดวันนี้น้องมี ยี่สิบ รายการค่ะพี่ๆขาแบ่งปันพี่ๆที่ สองร้อย บาทนะคะ หนึ่งองค์ สองร้อย บาทจ้ะ ถ้ารับ สององค์สามร้อย บาทนะคะ พี่ๆชอบถูกใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรีค่ะ แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปค่ะพี่ๆค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ หนึ่งวันน้องมาสองรอบจ้ะ รอบเช้าแล้วก็รอบเย็นนะคะ รายการที่หนึ่งจ้ะ ประจำเย็นวันอังคารค่ะ เป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่ๆค่ะ สมเด็จเก่ารายการที่หนึ่งนะคะ เก่าสวยจ้ะ เนื้อออกสีเหลืองๆนะคะพี่ๆค่ะ เก่าๆแบบนี้เลยจ้ะ รายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สองจ้ะ รายการที่สองเป็นเหรียญป่าตาลหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมจ้ะ รายการที่สองนะคะ ปีสองสี่แปดหกจ้ะ เหรียญป่าตาลหลวงพ่อคงค่ะ วัดบางกระพร้อมนะคะ รายการที่สองจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สามค่ะ รายการที่สามหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามจ้ะ หลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะคะ พี่ๆขาหลังยันแบบนี้เลยจ้ะ หลวงพ่อฉุยรายการที่สามนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สี่จ้ะ รายการที่สี่เป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่ๆขา เนื้อออกสีน้ำตาลดำนะคะ สมเด็จเก่ารายการที่สามจ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ อุ๊ย รายการที่สี่ค่ะพี่ๆค่ะ สมเด็จเป็นรายการที่สี่นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ห้าจ้ะ รายการที่ห้าพระท่ามะปรางนะคะ พระท่ามะปรางค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่ห้าจ้ะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ห้าจ้ะ พระท่ามะปรางนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่หกจ้ะ รายการที่หกเป็นแหวนเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นแหวนเนื้อเงินจ้ะ รายการที่หกนะคะ แหวนเม็ดแตงหลวงปู่ทวดจ้ะ ด้านในเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะ เหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดค่ะ วัดช้างให้นะคะพี่ค่ะเป็นเหรียญเม็ดแตงจัดสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่หกจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่เจ็ดหลวงปู่ทวดบัวข้างนะคะ หลวงปู่ทวดบัวข้างจ้ะ รายการที่เจ็ดปีสองศูนย์ค่ะพี่ๆค่ะ หลวงปู่ทวดบัวข้างนะคะ รายการที่เจ็ดจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่แปดค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่แปดหลวงพ่อกวยจ้ะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ ปีสองหนึ่งจ้ะ เป็นเหรียญที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมานะคะ <coughs> รายการที่แปดจ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้าเป็นพระนางพญานะคะ พระนางพญารายการที่เก้าค่ะพี่ๆขา สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พระนางพญารายการที่เก้าจ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบเป็นพระขุนแผนอุ้มกุมารขี่หงส์พรายนะคะ พระขุนแผนอุ้มกุมารขี่หงส์พรายจ้ะ รายการที่สิบค่ะพี่ๆขา รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ สิบเอ็ดเป็นพระพิฆเนศค่ะ มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขา พระพิฆเนศนะคะ พระพิฆเนศวัดไผ่ล้อมจ้ะ มาพร้อมกล่องค่ะพี่ๆขา รายการที่สิบเอ็ดนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ สำเร็จสมปรารถนานะคะ พระพิฆเนศวัดไผ่ล้อมค่ะพี่ๆขามาพร้อมกล่องจ้ะ น้องสุภาก็จัดส่งให้พี่ๆพร้อมกล่องเช่นกันนะคะ รายการที่สิบเอ็ดจ้ะ พระพิฆเนศวัดไผ่ล้อมนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสองจ้ะ สิบสองเป็นพระปิดตาหลวงปู่สุขนะคะ พระปิดตาหลวงปู่สุขค่ะพี่ๆขารายการที่สิบสองจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสามนะคะ สิบสามหลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้งค่ะ อยุธยาค่ะพี่ๆขา หลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้งนะคะ อยุธยาจ้ะ รายการที่สิบสามนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสี่จ้ะ สิบสี่หลวงพ่ออุ่นค่ะพี่ๆค่ะหลวงพ่ออุ่นวัดตาลกงนะคะมีตอกโค้ดจ้ะ ปีสองห้าห้าศูนย์นะคะหลวงพ่ออุ่นวัดตาลกงจ้ะ รายการที่ สิบสี่นะคะรุ่นเสาห้าจ้ะ รายการที่สิบสี่นะคะหลวงพ่ออุ่นจ้ะต่อไปเป็นรายการที่สิบห้าค่ะพี่ๆค่ะสิบห้าหลวงปู่ทวดทะเลสุงจ้ะ ปีศูนย์แปดค่ะพี่ขาหลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่สิบห้าจ้ะต่อไปเป็นรายการที่สิบหกค่ะสิบหกเป็นพระกริ่งจ้ะพระกริ่งแต่น้องสุภาไม่ทราบที่นะคะพี่ขา รายการที่ สิบหกนะคะต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ด หลวงพ่อเงินค่ะหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ ปีศูนย์เจ็ดค่ะพี่ๆค่ะหลวงพ่อเงินวัด ดอนยายหอมนะคะ รายการที่สิบเจ็ดค่ะพี่ๆค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดค่ะสิบแปดเป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมจ้ะ พระขุนแผนหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ หลังยันแบบนี้เลยค่ะพี่ๆขา ยันชัดเจนนะคะ รายการที่สิบแปดจ้ะต่อไปเป็นรายการที่สิบเก้าค่ะพี่ๆค่ะสิบเก้าเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะพิมพ์จัมโบ้นะคะมีฝังตะกรุดหนึ่งดอกจ้ะ พระปิดตาพิมพ์จัมโบ้ของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีนะคะ รายการที่สิบเก้าจ้ะต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบค่ะพี่ๆค่ะรายการสุดท้ายของเย็นวันนี้นะคะ เป็นสมเด็จปกโพค่ะ สมเด็จปกโพเนื้อเขียวค่ะพี่ๆค่ะของหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ สมเด็จปกโพรายการที่ยี่สิบจ้ะ รายการสุดท้ายของเย็นวันนี้ค่ะพี่ๆค่ะเย็นวันที่ สี่นะคะเย็นวันอังคารจ้ะ สมเด็จปกโพนะคะของหลวงพ่อกวยจ้ะ วัดโคสิตารามนะคะ รายการที่ยี่สิบจ้ะ โอเคค่ะพี่ๆค่ะครบแล้วนะคะทั้งยี่สิบรายการจ้ะต่อไปเป็นรายการพิเศษนะคะรายการพิเศษรายการที่หนึ่งจ้ะ หลวงพ่ออีค่ะ <coughs> หลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะ หลวงพ่ออีรายการพิเศษรายการที่หนึ่งจ้ะเป็นเหรียญที่ระลึกในการสร้างพระอุโบสถนะคะ ปีสองห้าศูนย์สี่จ้ะ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะพี่ๆขา รายการพิเศษรายการที่หนึ่งจ้ะ สี่ร้อยบาทค่ะพี่ๆขา สี่ร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปรายการพิเศษรายการที่สองจ้ะ พิเศษสองเป็นพระหุรมานค่ะ พระหุรมานของหลวงปู่ศิลานะคะ มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยค่ะพี่ๆขา พระหุรมานหลวงปู่ศิลานะคะ วัดพระธาตุหมื่นหินจ้ะ หลังยันแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขา เป็นเนื้อเงินจ้ะ รายการพิเศษรายการที่สองนะคะ สี่ร้อยบาทค่ะพี่ๆขา น้องสุภาจัดส่งให้พี่ๆพร้อมกล่องเลยนะคะ พระหูละมานค่ะของหลวงปู่ศิลานะคะ เหลือรายการเดียวค่ะพี่ๆขา รายการพิเศษรายการที่สองนะคะ จ้ะ โอเคค่ะพี่ๆขาวันนี้ก็ครบแล้วนะคะ ทั้งยี่สิบรายการจ้ะ แล้วก็น้องมีรายการพิเศษมาให้พี่ๆได้รับชมกันสองรายการนะคะ พี่ๆชอบถูกใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ศูนย์แปดสี่ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสามนะคะ สำหรับเย็นนี้สวัสดีค่ะ